ฟังด่วนโจนาธานฟอร์มปัง comeback ทีมชาติไทยดวลเกาหลีแน่ ด้าน บี จี เสมอ บี ยู เทกุเดือดผู้ตัดสินยับ ส่วนบุรีรัมย์จ่าฝูงยาวๆ ด้านบอลไทยชนะคู่แข่ง สิบ ลูกเกิดขึ้นแล้ว มีอะไรบ้างติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่ เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้า บาทขายแล้ว ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้ช่วงแรกไปพูดถึงเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะเจอกับเกาหลีใต้ในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมไปเยือนก่อนก่อนจะกลับมาเล่นในบ้านที่ราชมังนะครับ โดยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโอกาสได้ดูฟุตบอลไทยลีกพอสมควร และก็ได้ดูราชบุรีแข่งนะครับ ซึ่งราชบุรีเนี่ยมีนักเตะที่อยู่ในข่ายที่จะติดทีมชาติไทยคนนั้นก็คือโจนาธานเข็มดีนะครับ แนวรับลูกครึ่ง ที่ปีนี้ เป็นตัวหลักของราชบุรีได้เป็นที่เรียบร้อย ปรากฏว่าฟอร์มการเล่นของโจนาธานเข็มดีอยู่ในช่วงที่ ดีมากครับคุณผู้ชม ตอนนี้เขาเนี่ยอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี แต่เล่นได้ดีมากโดยเฉพาะเรื่องของ passion แล้วก็ความสดของร่างกายครับ อันนี้คือทีเด็ดเลย คือโจนาธานเข็มดีอ่ะเกมล่าสุดที่ราชบุรีนะครับ เปิดบ้านเอาชนะ คู่ต่อสู้ได้เนี่ย โจนาธานเข็มดีเป็นคนทำประตูชัยครับคุณผู้ชม แถมพาทีมเก็บ clean sheet หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก สี่ นัดหลังสุด ฟอร์มแบบนี้ผมเชื่อว่าเข้าตามาซาทดะ อิชิอิแน่นอนนะครับ เพราะอย่างที่ทราบนะครับว่าเซนเตอร์ฮาล์ฟของทีมชาติไทยของเราเนี่ย ตอนนี้มีแต่อายุ สามสิบ เกือบ สามสิบ ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นพรรษา สามสิบสาม เอเลส สามสิบ จักรพันธ์สุพรรณก็จะเข้าสู่ สามสิบ และเซนเตอร์ฮาล์ฟดาวรุ่งเนี่ย เราไม่ค่อยเห็น แต่โจทานเนี่ยบอกเลยว่าของดีนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าตอนนี้อิชิอิมีโอกาสเลือกโจทานเข็มดีค่อนข้างสูง เพราะ ฟอร์มมันเป็นเครื่องพิสูจน์ และโจทานเขาก็ออกมาบอกว่าเขาอยากฟอร์มดีเพื่อจะกลับไปติดทีมชาติไทยนะครับถึงแม้ว่าจะเคยประกาศเลิกเล่นไปแล้ว แต่ตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กอยู่ แต่ก็อยากที่จะช่วยทีมชาติไทยเจอเกาหลีใต้ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด และบวกกับถ้าไปไล่เรียงรายชื่อนะคุณผู้ชม เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติไทยชุดเอเชียนคัพนะตอนนี้ ถ้าดูฟอร์มจริงๆเนี่ย หลายๆคนฟอร์มตกไปเยอะนะอ่ะอย่างสุพรรณทองสงเนี่ยก็ไม่อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดี จักรพันธ์ไพสุวรรณก็ไม่ค่อยได้ลงกับ บี จี พี่โย่งพรรษาก็อายุเยอะและ ก็จะมีเอลิสดอเลาะแหละ ใช่ปะส่วนคนอื่นๆก็ไม่ได้มีคนไหนที่ฟอร์มเด่นเข้ามาผมว่าโจนาธานเข็มดีเนี่ยอิชิอิจะเรียกติดทีมชาติไทยไปดวลเกาหลีใต้มีโอกาสสูงมากๆครับคุณผู้ชมต้องยอมรับตอนนี้เขาฟอร์มดีจริงแล้วก็อย่างที่บอกว่าโจนาธานสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบ อายุน้อยแรงดีแล้วก็ที่สำคัญคือ passion มีมากๆแล้วก็เป็นอนาคตของกองหลังทีมชาติไทยได้อีกหนึ่งคนอันนี้แหละคือคนที่ฟอร์มดีในไทยลีกมากๆมีโอกาสติดสูงอีกหนึ่งคนที่มีโอกาสนะคือชนภัทรบัวพันธ์นะครับกองหลังที่สูงพอกับโจนาธานเนี่ย ก็เล่นดีกับ บี จี ปทุมและเป็นตัวหลักด้วยเห็นได้ชัดว่าตอนนี้อ่า เราเริ่มเห็นเซนเตอร์ฮาล์ฟดาวรุ่งวัยรุ่นขึ้นมาเยอะมากขึ้นและผมเชื่อว่านักเตะเหล่านี้จะเป็นขุมกำลังหลักในอนาคตของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับก็เป็นข่าวดีแล้วกันว่าเอ้ยมีนักเตะไทยที่ฟอร์มดีและพร้อมจะติดทีมชาติไทยคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของโจนาธานเข็มดีลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ใน channel ต้องซุยนะครับสมควรจะติดทีมชาติไทยหรือเปล่าส่วนตัวผมมองว่าโอ้โหสมควรติดเลยเพราะว่าฟอร์มดีแบบนี้ก็อยู่ที่มาซาตาดะอิชิอิแต่ระดับอิชิอิรู้อยู่แล้วนะครับว่าใครฟอร์มดีฟอร์มไม่ดี มีโอกาสเรียกสูงมากถ้าพูดกันตามความเป็นจริงนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเรื่องราวของทีมชาติไทยเดี๋ยวลุ้นกันนะว่ารายชื่อนักเตะทีมชาติไทยที่จะไปเจอเกาหลีใต้เนี่ยอิชิอิจะเลือกใครไปบ้างอันนี้เป็นสิ่งที่น่าติดตามอย่างมากนะครับหลังจากไปตะเวนดูฟอร์มไทยลีกมาขนาดนี้น่าจะได้นักเตะหลายๆคนที่เข้ามาเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยมีเพียบเลยนะครับอ่ะส่วนกองหน้าก็ดีมากเลยตอนนี้ทั้งสุประชัยใจเด็ดก็ฟอร์มดีนะครับจากนั้นขยับไปเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยเมื่อวานนี้เนี่ยผมไปทำงานที่ บี จี นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปดูเกมบิ๊กแมตช์ บี จี กับเจอกับ ทูแบงคอกบรรยากาศในเกมนี้โคตรดีครับคุณผู้ชม แฟนบอลเข้ามาชมหมื่นกว่าคนโอ้โหบรรยากาศคึกคักนะครับกระแสฟุตบอลไทยกลับมาบูมอีกครั้งแล้วก็เชียร์กันมันนะทั้งแฟนแบงคอกแล้วก็แฟน บี จี ส่วนเกมนี้ก็สนุกสุดมันนะครับโอ้โหเสมอกันไปสองประตูต่อสอง บี จี นำก่อนสองต่อศูนย์นะครับดูเหมือนจะเป็นงานสบายแต่แบงคอกไม่ยอมแพ้นะครับมาได้ประตูตีเสมอสองต่อสองในช่วงครึ่งหลังและบวกกับช่วงท้ายเอาจริงๆแบงคอกมีโอกาสชนะด้วยนะครับถ้าไม่มีกิติพงษ์ภูเด๋อเชือกเนี่ย บี จี โดนไปแล้วนะกิติพงษ์เนี่ยโคตรเซฟจริงๆนะครับแต่ถือว่าเป็นเกมที่สนุกสุดมัน แต่ทว่าในเกมนี้หลังจบเกมครับคุณผู้ชมโอ้โหมาโกโตะเทกุระโมริเฮดโค้ช บี จี ปทุมยูไนเต็ด ออกมาฟาดผู้ตัดสินอย่างคุณสงกรานต์บุญมีเกียรติยับเลยครับ อาโค้ชเทกุบอกว่าเขาเนี่ยปรับระบบมาเล่นหลังสี่เพื่อรับมือกับ บี ยู นักบอลเองก็เริ่มเกมดีและน่าทำประตูได้หลายจังหวะแล้วก็ทำได้เราวางแผนมาแล้วว่า บี ยู เพิ่งผ่านเกม เอ ซี แอล มาน่าจะมีการปรับผู้เล่นบางตำแหน่งแม้ว่าตอนนี้จะมีแต้มห่างกันอยู่แต่ก็เป็นเกมที่ทั้งสองทีมเนี่ยอยู่ในข่ายลุ้นแชมป์ด้วยกันทั้งคู่ เขาบอกว่าเขาว่าเสียดายเรื่องการตัดสินที่ไม่ยุติธรรมสำหรับ บี จี ถ้าเกมนี้ผู้ตัดสินมีความยุติธรรมมันอาจจะมีใบแดงเกิดขึ้นและจบลงด้วยชัยชนะของ บี จี แต่ท้ายเกมก็มีเหตุการณ์ที่อันตรายและเราป้องกันไม่ให้โดนคู่แข่งพลิกนำด้วยถ้ากรรมการผู้ตัดสินด้วยกฎที่มันไม่เหมือนกันในทุกเกมมันทำให้ทุกคนในสนามเครียดตามไปด้วยมันทำให้เกมไม่สนุกต่อให้ศอกนั้นไม่โดนหน้าถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นคงโดนใบแดงไปแล้วการใช้ การจับสลากผู้ตัดสิน เขาว่ามันมีนอกมีในแต่แรกไม่งั้นจะต้องมาจับสลากทำไม อยากให้ผู้ตัดสินไทยพัฒนานะครับอันนี้เทกุให้สัมภาษณ์เองเลยเพราะมันมีหลายจังหวะที่มันค้างคาใจเทกุระโมริในเกมที่ บี จี เสมอแบงคอกนะครับคุณผู้ชมคิดยังไงลองคอมเมนต์เข้ามากันได้นะ เออ ก็การทำที่ของผู้ตัดสินนะแต่ผมว่าคู่ที่มีปัญหามากสุดคือคู่เมืองทองนครปฐมอ่ะ อันนั้นคือเป่าจุกจิกเป่าแบบ ไม่ดีจริงอ่ะ เออส่วนคู่นี้ก็รอดูแล้วกันพอดีผมไปดูที่สนามหลังเกมดูแบบ ไม่ค่อยชัดในหลายๆจังหวะแล้วไม่ได้ภาพช้าให้ดูด้วยนะอ่ะแต่คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยแต่ผลเสมอเกมเนี่ยไม่ดีสำหรับทั้งคู่นะครับมันได้แค่หนึ่งคะแนนโดยเฉพาะแบงคอกเนี่ยตอนนี้เจอบุรีรัมย์นำเป็นจ่าฝูงแล้วนะครับแต่นัดหน้าเนี่ยมันแน่นอนนะครับบุรีรัมย์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแบงคอกนี่คือศึกตัดสินแชมป์ไกลๆก็ว่าได้นะถ้าแบงคอกชนะบุรีรัมย์ได้ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ต่อนะเพราะยังมีเกมในมืออีกหนึ่งนัดแต่ถ้าบุรีรัมย์ชนะแบงคอกได้เนี่ยบุรีรัมย์ไปยาวๆแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าน่าดูมากในเกมที่ บุรีรัมย์เจอกับทูแบงคอกติดตามด้วยส่วน บี จี ถ้าจะกลับมาลุ้นแชมป์เนี่ยผมมองว่าเขาต้องไปเรียกฟอร์มเก่งให้กลับมาได้มากกว่านี้ก่อนนะฟอร์มไม่คงเส้นคงวาเลยตลอดเก้าสิบนาทีอ่ะคือผมดูแล้วเนี่ยมันดีไม่สุดอ่ะสำหรับ บี จี ในยุคเทกุณตอนนี้แล้วก็หลายๆจังหวะใช้โอกาสเปลืองนะเมื่อวานเนี้ยมันควรจะจบด้วยลูกสามแต่ดานิโลหลุดเดี่ยวยิงออกแบบเนี้ย แล้วก็ตัว squad ของ บี จี เนี่ย ผมว่ามันใช้งานได้ไม่กี่คนจริงๆนะในมานั่งสำรองอ่ะเออแต่ว่าวันนี้พี่เจชนาธิปโชว์ฟอร์มดีนะช่วยได้เยอะเลยเอออ่ะก็คิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามากันได้แล้วก็ขยับไปไทยลีกสองเลยคุณผู้ชมโอ้ไทยลีกสองมันมีเหตุการณ์ดราม่าครับเพราะว่าหนองบัวพิชยะเนี่ยทีมที่มีโอกาสเลื่อนชั้นกลับสู่ไทยลีกเนี่ยเปิดบ้านครับโชว์ฟอร์มโหดเอาชนะเกษตรศาสตร์สิบประตูต่อหนึ่งครับคุณผู้ชม มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยากอย่างมากนะฟุตบอลสมัยนี้ที่มันชนะกันสิบลูกอะ่ะแต่หนองบัวโชว์เห็นคือเกษตรศาสตร์อยู่ในช่วงที่โมเมนตัมแย่มีปัญหาเรื่องการเงินและหนองบัวเขาเล่นในบ้านเนี่ยโหดมากหนองบัวชนะขาดลอยสิบต่อหนึ่งได้ประตูจากชาวินในแฮตทริกในเกมนี้นะครับแล้วก็จากอาวุธสงมานางาสกิเคนโตะ จาเดลยิงสองประตูเลยยิงไปสิบลูกโอ้โหเกษตรศาสตร์โดนยับแบบนี้โอกาสตกชั้นค่อนข้างสูงนะครับส่วนหนองบัวก็มีโอกาสเลื่อนชั้นสูงมากเลยนะครับเอออ่ะเป็นยังไงกันบ้างฟุตบอลไทยในสัปดาห์นี้ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันหน่อยคลิปต่อไปผมจะ อัดหลังเกมลีกครับที่เชลซีแพ้ลิเวอร์พูล ผมจะมาระบายหลายๆเรื่องนะครับรอติดตามกันด้วยแล้วก็คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสวัสดีครับ